สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot สามแปดห้าห้า ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition และนำกฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ ช่องของเราจะใช้ไพ่ The Oracle Card ชุด The Key ของท่านอาจารย์ชัญญาดูประกอบเพื่อความแม่นยำ และก็ไพ่ทาโร่ทั่วไปนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าการดูดวงโดยภาพรวมแบบนี้นะคะ ไม่ได้เอาดวงของใครคนใดคนหนึ่งมา ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเอาไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันเสาร์นะคะ วันนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ของท่านที่เกิดในวันเสาร์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หัวข้อเรื่องก็การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ พร้อมแล้วยังจ้ะ เข้าเดือนพฤษภาแล้วนะคะ เกือบครึ่งปีอีกแล้วนะคะ การดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรคะเหมือนเดิมไหม <laughs> ก็ถ้าเหมือนเดิมก็ขอให้เสถียรอยู่ในพลังงานบวกนะคะ ถ้าไม่เหมือนเดิมก็ขอให้ พลังงานลบมันหายไปแล้วมีแต่พลังงานบวกเข้ามาในชีวิตของทุกคนเลยนะคะ รวมทั้งของตัวมาดามเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจกันเป็นค่าครูให้มาดามได้ออกมาทำคลิป ให้ คุณคุณทั้งหลายได้เป็นเอาไปปรับใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เชิญนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ โอเค การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะอ้าวตัวตนเป็นอย่างไรเช่นไรเอ่ยท่านที่เกิดในวันเสาร์ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ The Oracle Card The Key นะคะ ชุดนี้เป็นการอ่านพลังงาน Energy ของเจ้าชะตาก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยไพ่นี้นะคะ โอเคค่ะ คุณขา คุณวันเสาร์ขาคุณไปเจอกับ Energy อะไรมาเกี่ยวกับชีวิตคะ คุณต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะคะ หรือจะต้องมีชีวิตอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครอง พ่อแม่พี่น้องคนที่ ยังเป็นวัยเรียนอยู่ในวัยการศึกษาอยู่ในวัยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ก็ต้อง ให้พ่อแม่นะคะ ให้ญาติพี่น้องนะคะควบคุมดูแลเรานะคะ เพราะว่านะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโดยมากจะเป็นวัยที่เจริญพันธุ์แล้วนะคะ เข้ามาชม คลิปดูดวงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่องอาชีพการงานกันก่อนเลยนะคะ ท่านที่ เคยพลาดเคยตกงานอยู่ตอนนี้นะคะคุณคะยังคงตกงานต่อไปนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณคิดนะคะบางคนถึงขั้นจะไปบวชเลยอะดูสินะคะหรือถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเรื่องที่มันเกิดแล้วนะคะเราไม่ทราบว่า energy นี่เป็นของใครอะไรอย่างไรนะคะดูเหมือนชีวิตจะดีนะคะมันเกิดขึ้นนะคะเพียงข้ามคืนค่ะเพราะว่าคุณไปเจออะไรพลังงานอะไรมาอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คไพ่ยิปซีกันเลยนะคะถึงขั้นแบบว่าอยากตอนนี้นะคะเก็บตัวนิ่ง ดีนะคะ การเพราะว่าการถือศีลภาวนานะคะจะช่วยได้ในระดับหนึ่งหากคุณเป็นคนพุทธหากถ้าคุณไม่ใช่คนพุทธก็ทำใน แบบศาสนาที่คุณนับถืออยู่นั้นๆเลยนะคะนี่นะคะใบที่เจ็ดสิบใบที่ห้าสิบเก้าแล้วก็ใบที่แปดสิบบอกถึงการเป็นตัวตนนะคะนี่คือ energy ของท่านที่เกิดในวันเสาร์เดือน พฤษภาคมนี้นะคะการงานการเงินนะคะคุณขาคุณจะทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะคุณคนที่ตกงานยังคงตกต่อไปเพราะฉะนั้นนะคะไปหาคำปรึกษาคำแนะนำจากญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ถ้าคุณ มีพ่อแม่นะคะคุณมีครอบครัวที่ดีเขาจะช่วยดูแลคุณอยู่นะคะลักษณะนี้เหมือนกับแม่กับลูกเห็นไหมคะแม่กับลูกสาวแต่ว่านี่เป็นแค่ภาพนะคะ เรื่องจริงใครจะเป็นอย่างไรสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ผู้หญิงผู้ชายไปปรับใช้กันเอาเองนะคะแล้วก็มีใบนี้ออกมานะคะนี่แสดงถึงว่าคุณต้องการความสงบหรือท่านบางท่าน คนบางคนอาจจะไปออยู่ในใต้ร่มกาสาวพัสแล้วก็ได้นะคะเพราะเรื่องราวที่คุณได้รับแต่ละคนแต่ละ วันเกิดแก่แต่ละราศีมันมีไม่เท่ากันนะคะมีมันไม่เหมือนกันต่อให้เกิดลักษณะลัคนาเดียวกันปีเดียวกันวันเดียวกันด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่า เนื่องมาจาก บุญกรรมทำมาไม่เท่ากันนะคะเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วเราพูดถึงการเป็นปัจจุบันของเราก่อนดีกว่านะคะใบที่แปดสิบดูเหมือนกับชีวิตคุณจะดีนะมันรุ่งเรืองแต่ว่าอย่างไรมันก็ดอกทานตะวันนะคะเป็นดอกไม้ที่ทนทานมากๆนะคะเคยใครเคยเห็นทุ่งแสงตะวันมั่งนะคะทุ่งตะวันที่ลพบุรีนะ เออน่ะดูสิแต่ว่ามันเกิดขึ้นแป๊บเดียวเองคุณขาเพราะอะไรใครทำร้ายคุณหรือคุณทำร้ายตัวคุณเองเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานทั่วไปนะคะตอนนี้นะคะเจ้าชะตานะคะ energy ประมาณนี้ค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ นะคะ แป๊บเดียวนะคะครึ่งปีครึ่งปีแล้วนะคะครึ่งปีอีกแล้ว <laughs> ดิฉันติดรอเรือ นะคะครึ่งปีนะคะผ่านไปเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากทำอะไรก็จงรีบทำนะคะสรรหาแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิตให้กับตัวเรานะคะเพราะว่าชีวิตเรามันสั้นนะคะพรุ่งนี้เราไม่รู้จะได้ตื่นมารับประทานข้าวหรือเปล่า นะคะมีลมหายใจหรือไปต่อน่ะมันดีที่สุดแล้วนะคะทำแต่สิ่งที่ดีนะคะตั้งอยู่ในศีลธรรมไม่เบียดเบียนใครอันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้แล้วก็สอนคนพุทธเอาไว้นะคะว่าเป็นเช่นนั้นนะคะสิบเอ็ดใบนะคะสิบสองใบค่ะอ่ะมาดามไม่พูดเยอะนะคะ อ้าวที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้นะคะอ่ามาดามใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะอากาศก็เป็นฤดูเอ่อสปริงนะคะก็คือ ใบไม้ผลินะคะ อากาศเริ่มดีค่ะ แต่ว่าเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้กับทางยุโรปนะคะ เพราะว่ามันมีเราอยู่ในเมืองหิมะนะอ่ะโอเค ต่อค่ะ เจ้าชะตาได้ The Judgment นั่นไงเห็นไหมคะ บอกแล้วไงคะ The Judgment นะคะ ดูค่ะ ดู หมายถึงว่าชีวิตคุณนะคะ มันมีกรรมกำหนดนะคะ จะกรรมดีกรรมชั่ว เดี๋ยวเราให้ไพ่เปิดให้ดูให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ The Judgment นะคะ ใครมา judge คุณหรือคุณไป judge ใคร เออ คนวันเสาร์ขามันจะต้องมีสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ นี่คือหลักของคำว่า The Judgment ไพ่ The Judgment แล้วค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คุณขา The High Priest ค่ะ คนบางคนนะคะ ท่านบางท่านนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม คุณกรุณาเอาความหลักแหลมความเฉียวฉลาดของคุณค่ะไปใช้ในทางที่ดีนะคะ มี The Just uh, the uh, the High Priest ค่ะ The High Priestess ออกมานะคะ ท่านสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่เป็นเจ้าของดวงชะตานี้นะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ อารมณ์ที่ขุ่นมัวไม่ว่าจะกรรมกำหนดนะคะ กรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ที่ตัวคุณทั้งหมดนะคะ ถ้าเราคิดดีทำดีสักอย่างนะคะ เราไม่เบียดเบียนใครนะคะ เราตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะเป็นแต่พลังงานที่ดีๆ พลังงาน energy ดีๆ ตามที่เราปฏิบัติเราทำอะไรเราก็ได้อย่างนั้นนะคะ เหมือนกันค่ะปลูกมะม่วงเราก็ต้องได้มะม่วงเนาะ เออ แล้วเอามากินกับข้าวเหนียวจริงไหม <laughs> ไปนั่น เอาโอเคค่ะ คุณที่เกิดในวันเสาร์คะดวงชะตาของคุณนะคะ มาดามดูเป็นรายเดือนนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ อาจเลิกลากับคู่ครองหรือว่าคู่ครองของคุณเนี่ย ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ หรือเขากำลังป่วยเป็นไปได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำไมถึงต้องเป็นลักษณะของไพ่นักบวชแบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนกระทำใครก่อนอะไรอย่างไรเช่นไรนะคะ ถึงได้มีการคิดที่ไปอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ การอยู่เงียบๆถ้าหากท่านเป็นผู้ชาย คุณก็คงจะไป ผมจะโกนหัวเข้าวัดไปเลยนะคะ ถ้าคุณคุณเป็นผู้หญิงก็คงจะเอ่อเนคขมมะบวชชีพราหมณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ระวังอาการป่วยอาการเครียดของคุณด้วยนะคะ นี่คือเรื่องของสุขภาพไพ่เตือนแบบนี้ว่าคุณนะคะ กับ อะไรนะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเป็นลักษณะของสิบดาบนะคะ แทง ทะลุกระจายเลย แต่คุณยอมแพ้เหรอคะคุณยอมแพ้คุณ give up ไปยังคะคุณวันเสาร์คะคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ คุณมีเทพที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ย ท่านดูแลคุณอยู่นะ แต่ วงเล็บด้วยนะคะ ไม่ว่าศาสนาใดนะคะจะเทพพรหมหรืออะไรก็ตามนะคะ พุทธพราหมณ์ไปคู่กันเสมอ หากเราไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลธรรม เราไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนท่านคุ้มครองเรานะคะ แต่ถ้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันนำมาสู่ซึ่งความเดือดร้อนให้กับตัวเองและตัวเองและผู้อื่นเนี่ย เทพไม่มีไม่มีเทพองค์ไหนอยู่กับเรานะคะตามความเชื่อนะคะอันนี้ของทางพุทธศาสนา คนไทยทราบดีอยู่นะคะอามาดามไปต่อนะคะใบที่สี่นะคะใบที่ห้าค่ะใบที่ห้าเห็นไหมคะคุณทะเลาะค่ะ คุณทะเลาะนะคะมันมีเรื่องจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ถึงไพ่ตัวตนของชุดคีออกมาแบบนี้คุณทะเลาะค่ะคุณอยู่คนเดียวไม่ได้นะตอนนี้นะคุณอาจเครียดนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะห้า ห้าไม้เท้าแบบนี้นะคะทะเลาะไปหมดอะเจอใครก็ทะเลาะไปหมดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นคะพลังงานของคนวันเสาร์คะนี่ค่ะคุณคะคุณต้องพึ่งผู้ใหญ่นะคะพึ่งครูบาอาจารย์หรือเข้าทางธรรมนี่นะคะจะช่วยคุณสงบนิ่งลงได้พักหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับคนวันเสาร์คะ ขอเรียนให้ทราบว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมามาอ่านมาเช็คนะคะเพราะว่ามาดามอ่านตามไพ่นะคะไพ่พลังงาน energy หลากหลายมากนะคะอ้าวคุณขา คิงถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยคิงถือถ้วยตัวตนของเรานะคะกับคนรอบด้านเรานะคะเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเห็นไหมคะ นี่นะคะคนบางคนอาจจะเป็นคนราศีมีนนะคะมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นคุณขานะคะมีทั้งนี่นะคะ The Hermit ก็ออกมา The High Priest ก็ออกมาคุณดูสิลักษณะอันนี้คนบางคนท่านอาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะราศีกันนะคะเป็นไปด้วยไปได้นะคะราศีธาตุน้ำนะโอเคค่ะ The, The Magician ออกมาแบบนี้คุณขาคุณเป็นคนเก่งน่ะทำไมคุณไม่เอาความสามารถของคุณที่มีอยู่คุณขาจิตอย่าตกกาดอย่าตกลุกขึ้นมาแล้วต่อสู้นะคะคุณขาอย่านอนตายแอ้งแม้งแบบนี้แต่บอกแล้วนะคะลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับคุณทำร้ายตัวเองเลยอะเออนะคะใครป่วยบ้างคะคอมเมนต์มารัวๆเลยนะคะมีใครป่วยมีอาการนี้บ้างคะอย่าคิดในเรื่องที่มันเป็นอ่าเป็นพลังพลังลบๆพลังที่มันทำให้บั่นทอน สุขภาพจิตของตัวเองคุณคะหรือร่างกายนะคะบอกเลยว่าที่หลังนะคะคุณมีปัญหาด้านหลังนะคะหลังของคุณอาจจะเคล็ดจะล้าจะเมื่อยนะคะบอกเลยนะคะนี่มาแล้วนะคะแปดเหรียญนะคะ เคยทำงานได้เคยมีเงินได้เพราะคุณเป็น The Magician เนี่ยคุณเสกได้อะเออแล้วสิ่งสิ่งดีงามพวกนั้นหายไปไหนหมดคะคุณคะไม่ต้องจิตตกนะคะอย่างไรนะคะคนที่ตกงานที่มาดามเรียนไว้ข้างต้นนะคะที่ว่าคนที่ตกงานอยู่เดี๋ยวคุณจะหางานได้นะคะอีกไม่นานจากนี้นะคะแต่ว่างานนั้นจะมาได้ก็ต่อเมื่อคุณติดต่อสื่อสารนะคะ The Magician เป็นลักษณะของดาวพุธอยู่แล้วนะคะคุณเป็นคนที่ วาจาดีมากนะคะการสื่อสารนะคะท่านบางท่านนะคะ อืมนะคะ คุณเป็นคนคุยเก่งนะเออเห็นไหมคะ The Magician นะคะพูดอะไรมีแต่คนเชื่อถือเพราะฉะนั้นนะคะเหมือนเสกได้อะเออลองเสกชีวิตดีๆเสกพลังงานดีๆให้กับตัวเองบ้างนะคะมองโลกในแง่ดีบ้างนะคะคุณขาเพราะฉะนั้นนะคะ energy กองนี้มาเต็มนะคะเรื่องเงินเหรอคะ ใช้ทุนเก่า ใช้ทุนเก่าที่มีนะคะคุณรู้ไหม Justice ออกมานะ Judgment ก็มาสิบเหรียญก็มานี่บอกเลยนะคะอืม The High Priest ก็มาแบบนี้เทพปกปักรักษาหรือมองในทางอ่าทางโลกนะคะ ตัวเป็นๆเลยคุณคะคุณมีคดีความกับใครหรือเปล่านะคะ The Justice ออกมาแล้วนะคะอ่าฮะ เงินก็ออกมาแปดเหรียญสิบเหรียญแบบนี้นี่ไพ่อนาคตให้ไพ่ให้คุณต่อยอดได้นะคะหากคนที่ตกงานคุณจะได้งานในไม่ช้านี้นะคะแต่นั่นเริ่มต้นจากการที่คุณตั้งใจและใส่ใจในการงานคุณทะเลาะกับตัวเองมาเยอะแล้วนะคะคุณไปปลีกวิเวกมาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นอย่าให้ชีวิตที่มันโดดเด่นของเราเกิดขึ้นแค่ข้ามคืนค่ะไปต่อให้มันมีดวงอาทิตย์สว่างทั้งวันทั้งคืนได้ไหมเออไม่มีหรอกค่ะที่นั่น <laughs> พูดให้ฟังนะคะเปรียบเทียบให้ฟังมาดามเปรียบเทียบนี้นะคะเอาความไม่แน่นอนเอาความที่ลังเลสงสัยของคุณนะคะคิดนะคะถ้าสองใบนี้มันมาด้วยกันนะคะ The Moon กับ The Magician คุณขา ตัดพลังที่มันไม่สมบูรณ์พลังที่คิดลบๆของคุณออกไปนะบางครั้งคนบางคนเข้าข้างตัวเองว่าฉันถูกฉันถูกตลอดเวลาคุณขา ก็ทำไมคุณคิดคุณถูกใช่ไหมคะทำไมคุณไม่ทำปรับปั่น flow energy ของคุณไปในทางที่ถูกที่ดีเดี๋ยวนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยบอกเลยนะคะคนที่กำลังตกหลุมจักรวาลอยู่ในตอนนี้นะคะคนที่เขาจะมาช่วยคุณนะคะเป็นลักษณะของคนที่ พูดตรงพูดจริงนะคะลักษณะของคนของราศีตุลเป็นไปได้นะคะพูดตรงพูดจริงนะคะแต่คราวนี้นะคะบอกเลยนะคะ Judgment เป็นเจ้าชะตาแล้วก็ The Justice ออกมาแบบนี้นะคะ คุณจะโดน just ละคุณจะโดนฆ่าโทษเลยถ้าหากคุณไม่เป็นไปตามที่เขาให้โอกาสนะคะ โอกาสอันนั้นโอกาสดีๆนั้นจะหลุดลอยคุณคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะคนวันเสาร์นะคะ ดวงแข็งค่ะยังไงก็ไปรอดแต่นะคะไม่เสมอไปค่ะคุณขา energy หลากหลายเกิดมามีอะไรไม่เท่ากันไหนเรามาเช็คดูซิว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรอะไรยังไงคะนี่เลยนะคะคนตกงานคุณจะได้งานนะคะไม่เกินไม่เกินสองเดือนจากนี้นะคะสองอาทิตย์ถึงสองเดือนนี้นะคะคุณจะมีงานเข้ามานะคะอ่ะ The Justice นะคะขยาย The Justice ให้นะคะเป็น The Death ค่ะเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะค่ะคุณขาไปอยู่ในที่ที่สงบมาแล้วไปอยู่ในนิ่งอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดคุณทะเลาะกับตัวเองมากที่สุดคุณอย่าโทษดินโทษฟ้าอย่าโทษผู้อื่นให้มองที่ตัวเราให้มองที่ปัจจุบันนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ค่ะเห็นไหม ไพ่ The Death ออกมานะคะ ท่านบางท่านอาจจะอยู่ในราศีพฤศจิกก็เป็นไปได้ราศีตุลโอมาทุกเลยนะคะราศีมีนนี่ยิ่งชัดเจนนะคะนี่นะคะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของ เจ้าเรือนนะคะเป็นตำแหน่งเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะก็บอกแล้วนะคะเทพเขาจะไม่คุ้มครองคนเขาจะความเขาจะคุ้มครองความดีนะคะคนใดที่มีศีลมีธรรมนะคะท่านจะคุ้มครองเราจริงนะนี่คือทางพุทธนะเอาโอเคค่ะ The Death นะคะขยาย The Justice แปลว่านะคะเรื่องคดีความมันจะจบถ้าคุณไม่ศาลต่อนะคะหากคุณคิดว่าคุณเป็นคนถูกนะคะเพราะฉะนั้นกรุณายุติเรื่องตรงนี้ลงนะคะแล้วก็ ทำตัวให้เหมือน The Magician แบบนี้นะคะคุณเสกเอา เอาพลังงานดีๆนะคะ The Magician ทำอะไรก็สำเร็จเห็นไหมคะเพราะว่านักมายากลคุณคิดยังไงคะแต่อย่าเอาความเป็นมายากลของคุณเนี่ยไปลวงไปลวงโลกนะคะคุณขาเชื่อมาดามเถอะว่าชีวิตดีๆสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โชคลาภกันนะคะสุขภาพคุณบอกแล้วนะคะด้านหลังนะคะคุณจะปวดหลังนะคะแล้วก็ ชอบหลอกตัวเอง อืม ให้สิ่งนั้นเห็นไหมคะออกมาอีกคุณดูสิ The Death ก็มา The Hangman ก็มานะคะนี่ไพ่ของ ดาวเนปจูนชัดๆเลยนะคะคุณขาคนบางคนนะปั่นหัวตัวเองนะคะ แต่ทำไมคุณโทษชอบโทษคนอื่นน่ะอย่าโทษคนอื่นค่ะเราทุกอย่างให้มันจบที่ตัวเราได้ไหมโอเคนะคะมาดูไพ่โชคลาภกันเลยนะคะโชคลาภน่ะมันมีอยู่แล้วค่ะแต่มันไม่ได้มาจากตัวเราเองไหนดูซิคะว่าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงไหมโชคลาภฟลุกฟลุกมีบ้างไหมนะคะอ่ะหกไม้เท้าหกไม้เท้าออกมานะคะไพ่แห่งความสำเร็จนะคะมาค่ะ มีได้นะคะคนวันเสาร์ขาถ้าหาก energy นี้พลังงานนี้นะคะไม่ใช่ดวงของคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะเลื่อนผ่านไปแต่ถ้าใช่นะคะรบกวนกด subscribe ให้มาดามเลยนะคะโอเคค่ะฟันธงให้ทีสิคะมาดามขานี่มาค่ะ Magician ออกสองใบคุณคิดว่าอะไรล่ะเออ Magician ออกสองใบคุณขา energy มาเต็มคนวันเสาร์คะสำหรับนะคะวงเล็บให้เลยสำหรับคนที่ คิดแล้วว่าสิ่งที่เราทำลงไปไม่ว่าจะถูกหรือผิดถ้าเราอยู่กับตัวเองเราไม่ทะเลาะกับตัวเองนะคะแล้วเราเมตตาตัวเองนะคะสำนึกรู้คุณให้กับตัวเองและคนรอบข้างเราที่เขาเคยช่วยเหลือคอย support เราอยู่นะคะความสำเร็จนั้นจะมาหาคุณ The Magician ออกสองใบไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วนะคะมาดามบอกเลยนะคะสุดยอดค่ะไพ่เงินนะคะคุณขาปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นนี่คือไพ่ปาฏิหาริย์เลยนะคะ The Magician คือไพ่ปาฏิหาริย์นะคะสองสำรับออกมาเหมือนกันเลยนะคะ มีโชคลาภจากการเสี่ยงไหมคุณโดยมากจะมีคน support นะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะไม่ต้องเสี่ยงก็มีเงินกินเงินใช้เออนี่ดวงบอกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นจงเก็บโอกาสดีๆและเอาความได้เปรียบของตัวคุณนะคะใช้ไปในทางทิศทางที่ถูกที่ควรและที่ดีนะคะชีวิตคุณจะได้เสถียรค่ะคุณขาขอเลขหน้าไพ่นะคะขอจับไพ่ โชคลาภให้อีกหนึ่งใบนะคะอ่ะ The World ออกแล้วค่ะอ่ะคุณจะได้งานแล้วนะคะสองอาทิตย์ถึงสองเดือนนะคะคุณจะมีงานนะคะโดยเฉพาะงานออนไลน์นะคะติดต่อสื่อสารงานที่เปิดโลกเปิดการเป็นตัวเองนะคะถ้าชอบไลฟ์สดออกมาไลฟ์สดนะคุณขายุคนี้ฮิตดอก The World ออกนะคะ ไม่ต้องบรรยายค่ะ โอ้โห พลังงานดีนะคะ Energy ตอนแรกดูเหมือนจะเศร้าจะทุกข์แต่บอกแล้วว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและก็เป็น พลังงานโดยรวมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะค่ะไพ่มี พลังอำนาจแค่หนึ่งเดือนตามที่จะหมอดูนะคะ คือตัวมาดามเองนี่อธิษฐานจิตไว้แต่กองนี้นี่ Major Arcana ออกมาเต็มเลยคุณดูสิไพ่ Major เห็นไหม The World The Magician สองใบโอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ให้เลขหน้าไพ่กันเลยนะคะ คุณขาเลขหน้าไพ่นะคะ เลขหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แล้วก็มีโอ้หนึ่งศูนย์นี่ออกเยอะนะคะหนึ่งศูนย์นี่เห็นเยอะมากเลยนะคะมี ห้าสี่สี่ห้านะคะห้าสี่สี่ห้าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่งโอเคนะคะสามตัวไม่มีเลยให้ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะคนวันเสาร์ขายินดีด้วยนะคะจิตจะตกกาดจะตกนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีนะคะทุกอย่างเป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นมันดีเสมอนะคะเขามีความสุขนะคะท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำเดือน พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ